สวัสดีครับเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆได้ดูครับนี่ฮะ รถรีโว่ครับ มาปรับแต่งวางเพลาลอย ที่ร้านเพลาลอยโปรครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะฮะ กำลังจะนำรถกลับไปที่ศูนย์โตโยต้าที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นรถสไลด์ ฟาด อ้าวฟรีนิดนึง ใส่เพลาลอยของ โปรครับนี่ฮะเพลาลอยโปร จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็นำรถกลับไปที่ศูนย์นะฮะ ขึ้นรถสไลด์แล้วฟืด โอ้โห สุดแจ่มเลยฮะ ดูครับ ให้ดูช่วงล่างของเพลาลอยโปรครับนี่ฮะ เสริมแหนบประมาณ5แผ่นนะครับ รีโว่ครับรีโว่ ขึ้นรถสไลด์แล้วโหรถสไลด์ก็หล่อมากเลยครับดูสิ สุดยอด แอบดูรถสไลด์นิดนึงครับโอ้โหกระทะชุบด้วยครับสุดยอดเลย นี่นะฮะรถสไลด์ ใช้6ล้อเลยครับมาตรฐานดีครับ ตอนนี้รถก็จะถูกนำกลับไปที่ศูนย์โตโยต้านะครับที่กรุงเทพนะครับ ขึ้นรถสไลด์แล้ว รถคันนี้ปรับแต่งช่วงล่างจากร้านเพลาลอยโปรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เอาไปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ โอ้โห แต่งเสร็จเรียบร้อยก็ส่งกลับศูนย์ครับใส่รถสไลด์ไปเลย นี่ คนขับรถสไลด์ก็ยึดให้อย่างดีเลย อันนี้เพลาลอยของเรานี่คือเราต่อใส่ระบบ ABS อะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นระบบ ABS เรียบร้อยแล้วครับ
คันนี้คือเราปรับแต่งใส่เพลาลอย
ครับผม
แล้วก็ใส่โช้คเข้าไป
ใช่ครับ อันนี้เป็นสเปคแค่ว่า3ตันนะครับ
ใช่ไหมฮะ ครับสเปค3 ตันใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับเป็น
อ๋อเราก็เลยใส่แหนบแค่5แผ่นเนาะ
ใช่ ใช่ครับใส่แค่นี้ใช่ครับลูกค้าจะเอาไปทำห้องเย็นต่อครับ
อ๋อแต่ว่ามันปรับแต่งช่วงล่างที่นี่
ครับผม ใช่ครับแล้วก็จะส่งไปทำตู้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเคนะครับขอบคุณมากเลยครับนี่ครับก็มีระบบเบรก ABS เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยอ๋อลูกค้าต้องการปรับแต่งใส่แค่ประมาณ3ตันนะครับเขาถึงเสริมแหนบแค่ประมาณ5แผ่นนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเสริม2งอเข้าไป1แผ่นนะครับ โอ้โห แจ๋วเลย เวลาที่เราจะปรับแต่งรถนะครับ เราก็สามารถบอกกับ ร้านแต่งรถได้นะครับว่าเราจะ นำรถไปบรรทุกกี่ตันนะครับเขาจะได้จัดช่วงล่างให้เราได้ประมาณนั้นเลยนะฮะ ตอนนี้ ก็กำลังขึ้นรถสไลด์แล้วครับ ปาด ไฮเทคมากๆเลยครับเดี๋ยวนี้ฮะดูดิฮะ สบายเลยครับ ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆวืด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  โอ้โห สบายเลย ได้นั่งรถสไลด์กลับด้วยนะไม่ต้องขับครับ เพราะว่าขับไม่ได้ครับอยู่ในทรงนี้อยู่ในกรุงเทพนะฮะ ขึ้นรถสไลด์ไปเลยแจ่มเลยครับโอ้โห สุดยอดเรียบร้อยครับ แค่นี้รถก็จะไปถึง บริษัทเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับคันนี้ช่วงล่างประมาณ3ตันนะครับ นี่ฮะ ปรับแต่งแบบนี้เลยนะครับ ถ้าบรรทุกเยอะๆก็ใส่แหนบกันเยอะนิดนึงถ้าบรรทุกไม่เยอะเราก็ใส่แหนบน้อยนะครับนะฮะ ร้านเพลาลอยโปรเขาสามารถที่จะปรับแต่งให้เราได้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเอารถมาทำช่วงล่างที่นี่นะครับก็สามารถที่จะมาติดต่อสอบถามแล้วก็พูดคุยได้นะครับ ที่นี่ร้านเพลาลอยโปรครับนี่ฮะให้เพื่อนๆได้ดูครับ เป็นร้านที่ใหญ่มากๆเลยอยู่แถวๆตลาดไทยนะครับ คันนี้เป็นรถตู้เป็นน่าจะเป็นรถตู้เย็นนะฮะ โอ้โห สุดยอด ขึ้นรถสไลด์ไปแล้วครับเดี๋ยวก็ไปที่ศูนย์นะครับ รถใครเอ่ย ถ้าเจ้าของมาดูคลิปก็ขออนุญาตด้วยนะครับในอนาคตนะฮะนี่ครับรถของท่านนะครับวันนี้กำลังจะเดินทางไปที่ศูนย์แล้วเช่นเคยครับ เราจะปรับแต่งช่วงล่างของเรานะครับนะฮะเราต้องรู้ก่อนว่ารถเรานั้นจะเอาไปบรรทุกกี่ตันนะครับคันนี้ช่วงล่าง3ตันนะครับ เสริมแหนบไปประมาณ5แผ่นนะครับ ชุดล่างมีประมาณ5แผ่น ชุดบนมีเสริม2งอไป1แผ่นนะครับ เป็นทรง standard เลยนะครับแล้วก็ดัด แหนบชุดล่างขึ้นไปรับชุดบนนิดนึงนะครับโค้งสวยงามครับ ให้เพื่อนๆดูครับ เพลาลอยโปรมีเบรก ABS เสร็จเรียบร้อยนะครับใช้เบรก ABS ได้เลย นี่ครับ อันนี้ไม่ได้ใส่โช้คไขว้นะครับ ปรับแต่งตามสเปค ที่เจ้าของต้องการนะครับ เสร็จเรียบร้อยจากเพลาลอยโปรครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ